โอ้ ไปได้อีหยังมาเนาะ
ต้อยบักม่วงไหมพิมพ์
ต้อยมาแต่ไส
โอ้ย ต้อยยินมันสิ
เขาบ่ได้เอิ้นต้อยดอก เขาเอิ้นปิด
โอ้ย ก็เว้าก็เอาเป๊ะๆ ปานนั้นสิ
<laughs> มะม่วงหยังล่ะพ่อที่คืองามแท้
มะม่วงอันน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้สีทอง สีทอง ปลูกแค่ 2 ปีเนาะจ้ะเนาะ เป็นหน่วยงามค่ะ
อยากบ่
เด้อ เอฟซี มาไปกินนำกัน
อยากบ่
กรอบๆ ได้หน่วยอันจ้ำนี่ กินดิบก็กรอบหวานแซ่บจ้ะ
มันมีเลขบ่ในนี่
มันมีเลขอยู่หวะ
เห็นแต่เลขหนึ่งขีดจอกๆ
จ้ะ หมู่บ้านก็ได้ไปไหว้ปู่คำพันธ์อยู่ดอก หมู่บ้านก็ได้ เอา คือว่าฝันดีบ่จ้ะ ไป
เออ นี่ล่ะ จังว่าไปต้อยบักม่วงมา แล้วสิเว้าสู่ฟังนี่ล่ะ
ไปขอโชคนำปู่มาหมู่บ้านนี่ พาเอฟซี
นี่ล่ะ นั่งกันให้นั่งกันได้ไหมล่ะเนาะ
ไปทำบุญ ว่ากลับมามาฝันดีจ้ะ เอฟซีเอ้ย พระเจ้าสิมีโชคมีลาภนำกันบ่จ้ะ
แล้วฝัน ฝันน่ะล่ะ ไปวัดมาแล้วก็มาฝัน แต่ว่าสิเว้าสู่เอฟซีฟัง ว่าให้กินน้ำกันนี่พี่ไง
โอ้ กินคลอโรฟิลล์อีกแล้ว
เอา
<laughs> คือสลัดส่งกินเองแท้มื้อนี้ เออ
เพิ่นมาต้องไปเลาะ
ไปเลาะไปหาซื้อรถไถเพิ่นว่า สิพาเมียเฮ็ดนาปีนี้ พาแม่พิมพ์เฮ็ดนาดำเอาเอง เพิ่นว่าสิพากันไปดำมื้อละไฮ่ว่าซั่น นา 20 ไร่ เพราะอุทิศข่อยสิบ่ตายก่อนเดียว
บ่ตายดอก เดี๋ยวก็สิถืกเลขอยู่
เพิ่นเด้อ เอฟซีเอ้ย เพิ่นสิพาแม่พิมพ์ไปดำนาว่าซั่น ตัดเล็บเตรียมไว้แล้วแม่พิมพ์ก็ได้ ตัดเล็บสั้นเบิดแล้ว
ฮะ
ฮะ
ซื้อขี้หมู
ขี้หมูก็ไปซื้อแล้ว
ว่าปุ๋ยแพงไปซื้อขี้หมูนำพ่อเอา
ปลดทรัพย์สินออกหมดละ ย่านฟ้าว่าซั่น
อันพ่ออุทิศก็เลยสิเว้าสู่ฟังนะพ่ออุทิศฝันไปมื้อวานนี่บ่
จ้ะ จ้ะ
มื้อวานวันที่ 9 เนาะ ไปวัดโนนสางไพร บ้าน ตำบลม่วงใต้
จ้ะ
ตำบลม่วงใต้ กลับมาแล้วมาฝันดีเนี่ย
ฟังแฮงแหน่
เอา
<laughs> เสียงอยู่ในคอพุ่นน่ะ
มาฮอดก็มาบอกกัน ให้เว้ารถเนาะ
เมื่อยหลายติไปหาอันเลาะ
ห่วย มันคนเว้าหลายอยู่แต่เก่าเนาะ
ไปหม่องใดก็เลาะหม่องละชั่วโมงก็บ่คืนมา ฝันว่าจังใด เอาเว้าสู่ฟัง
ฝันว่าเมื่อคืนนี่เด้อไปวัดมาแล้ว ฝันว่าไปกินข้าว กินทั้งข้าวกินทั้งเหล้า แม่พิมพ์ ทั้งข้าวกินทั้งเหล้า
กินหลายอย่างแท้
กินนั่นไปเฮียนหมู่นะ
จ้ะ
เพราะแม่นนั่นปู่เพิ่นมาเข้าฝันข่อยบ่แม่พิมพ์ ฮะ มื้อหนึ่งข่อยไปถ่ายไปกับเจ้าก็คันคอคักอีหลีเด้ คัน ข่อยบ่เคยมีอาการนี้จักเทื่อ คันคอคัก
คันคอมื้อนั้นไปอัน
รถจนอายเพิ่น
ปู่เพิ่นว่าถ้าอันมีอันเพิ่นมาต้องมาหยังสิมีอาการเกิดอาการแม่นบ่
แม่น
ไปมื้อแรกเนาะไปขอจ้ะ ไปขออันพ่ออีหยังก็เพิ่นชื่อ พ่อเพิ่นเป็นอุปัฏฐากอยู่หั่น
ไปขออยู่ศาลปู่คำพันธ์บ่
แม่นแม่น เพิ่นพาไปเว้า
ไปนั่งเว้ากับผู้เพิ่นเป็น จ้ะ ผู้เพิ่นอุปัฏฐากอยู่หั่นนะ
ที่เพิ่นอันสำเร็จนั่นละ เพิ่นได้เลขตลอดจ้ะ ถูกสามตัวจนว่าได้เงินหลายเนาะ พอที่เนาะ จนได้มาสร้างมาหยัง
เพิ่น
เพิ่น
บ่มีหยัง วัดนั่นบ่มีหยังอะนะ เพิ่นมาพาเฮ็ดพาสร้าง
ภูมิเพิ่นให้พ่อหมู่บ้านนี่ล่ะ
เพิ่นโชคหมานเด้
กับอันให้หลวงปู่
ทายกบ่เอิ้นทายกวัดบ่แม่พิมพ์ ผู้อุปัฏฐาก
อุปัฏฐากจ้ะ
วันนี้พ่ออุทิศฝัน ไปวัดกลับมาแล้วมาฝัน
ฝันว่าจังใด
ฝันว่าไปกินข้าวกินเหล้าเฮียนในบ้าน นำหมู่ในบ้านนะ หมู่เขาเจ้าอยู่ในบ้าน ในบ้านยาเฮานี่ล่ะ บ้านกินแล้วแล้วนี่พิมพ์กินแล้วกินเหล้ากินหยังเบิดแล้ว กับแกล้มเบิดแล้ว บ้านนี้โอ้ย ย่านแม่พิมพ์ด่าเมือกันเด้อ สิเมือบาด สิเมือบาดนี้ อั่น หมู่เขาเจ้าเลยว่า เดี๋ยวอย่าฟ้าวไปเด้ จับเอาเป็ด เอาเป็ดไปนำเนี่ย ไปกับแกล้มกินกับแม่พิมพ์มาซั่น พอไปจับแล้วเด้แม่พิมพ์ จับเป็ดไปจับผู้เดียว อันจับปานนี้ หมู่ก็จับก็เลยไปต่อมือนำเพิ่นจังซี่นะ ไปต่อจับมือนำเพิ่นจังซี่ ไปจับเอานำกันจังซี่ บาดไปยกขึ้นรถแล้ว พอเป็นงัว เป็ดน่ะไปเป็นงัว ยกใส่อันรถคันนั้น 360 น่ะแม่พิมพ์
จ้ะ
ยกใส่รถคันนั้นได้ดิ
ยกไปใส่รถเลยบ่จ้ะ
ยกไปใส่รถเลย จับเป็ด แต่ว่าจับบัดมาจับบัดยก บัดจับ ผู้หนึ่งจับทั้งหน้า ผู้หนึ่งจับทั้งหลัง ผู้ที่จับทั้งหลัง เพิ่นจับทั้งหน้า ก็เลยไปยกขึ้นจังซี่นะแม่พิมพ์ ยกขึ้น ยกขึ้นใส่รถ ยกขึ้นใส่รถแล้ว เพิ่นเป็นงัว
เอา
เพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดเป็นกับแกล้มเด้อว่าซั่น โอ้ย บ่เอาดอก ก็เลยว่าบ่เอา บ่เอา เอาโลด เอาโลดจังซี่นะ หมู่เอาไป เอาไป ไปเฮ็ดสู่แม่พิมพ์กินว่าซั่น สิเอาเป็ด บ่ได้เอางัว <laughs> บอกเขาเจ้านะแต่ว่ามันเป็นงัว
จ้ะ
แต่ว่างัวกับงัวตัวบ่ใหญ่ดอก เป็นงัวแม่
ยกขึ้นใส่รถเลยบ่
ยกขึ้นใส่รถเลย
เขาเจ้าหามซอยบ่
หามซอยกันเลย หามโจม
งัวเป็นๆ นี่นะ งัวเป็นๆ ยกขึ้นไป โอ้ย
เอาฝันดินี่ บ่เป็นความจริงดินี่ ฝันดินี่
ได้โตนงัวเด้บาด
ยกขึ้นรถเอา ยกขึ้น งัวมันกับ งัวคล้ายๆ คือมันบ่มีแฮงแล้วจังซี่นะแม่พิมพ์
เออ แปลว่างัวใกล้สิเบิดอายุขัยแล้วบ่ เพิ่นสิหาเอาไปอัน
ประมาณนั้นล่ะ ไป
ฆ่าเอาไปหยังสิบ่จ้ะ
แต่ว่าผู้ที่ว่าบ่เอา บ่เอา
บ่เอาปานใดก็ยังเอาโลดติ
เอาไป เอาไป เอายก ข้อยสิยกซอย ยกขึ้นรถเลย ยกขึ้นงัวมันก็หันมาท้องมันแม่พิมพ์ เห็นเลขอยู่ท้อง
เอา
อันนี้ความฝันเด้อ เห็นเลขอยู่ท้อง เพราะว่างัวจับขึ้นนี่นะ จับขึ้นแล้วบัดมันหันหัวไปนี่ ท้องมันหันมาจังซี่ หันออกมาทางหลังรถ เห็นเลขอยู่ท้อง
เห็นเลขอยู่ท้องงัว
เออ
แดงยิ่งครึ่งเลยบ่
ก็สีแดง ต้นงัวแดงเนาะ
ป๊าด
เห็นเลขอยู่ท้องงัว
เว้าเป็นตานี่แท้ แต่ว่าเลขพ่ออุทิศก็ถูกมาสองงวดแล้วเด้อจ้ะ
สองงวดตรง
เทื่อแรกเทวดามาบอกเนาะ เทื่อสองเทวดาน้อยมาบอกอีก
อันนี้ก็คิดว่าเป็นเทวดาพุ้นนี่แม่พิมพ์ บาดนี้พอได้ยกขึ้นแล้วแม่พิมพ์เห็นเลขอยู่ท้อง ที่ว่าว่างเลขกัน 641 เลขอยู่ท้องงัวน่ะ บาดนี้พอได้เห็นเลขอยู่ท้องงัวแล้วอันบ่ 641 ซุ่มหมู่อยู่นำกัน เอ้า เห็นบ่ เห็นบ่ เขาจะว่าเห็นบ่ เห็นบ่ เห็น เห็นบ่ เห็น เห็นตัวเดียวกันบ่ เห็นตัวเดียวกัน 641 บาดนี้ยกขึ้นรถแล้ว มีเด็กน้อยผู้หญิงสี่คน
เอา
เดี๋ยวจะฟังเด้อ เด็กน้อยผู้หญิง เด็กน้อยทอไอ้น้องฟ้านี่ไหม ทอน้องฟ้า จ้ะ นั่นน่ะ ยกมือฮิ้ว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 จังซี่แหม
มันเทวดาน้อยที่มาบอกเลขงวดนั้น
ก็บ่ฮู้จักกันสี่คน
เด็กน้อยผู้หญิงคือกัน
เออ เด็กน้อยผู้หญิงเบิดเลยดิ นั่นล่ะ ก็เปรียบเทียบกับมีแต่ผู้ซ้ำกันเบิดเลยดิ แม่พิมพ์ สี่คนนี่ซ้ำกัน
ยกมือหิ้วหิ้วอะนะ
หิ้วหิ้วยกไอ้งัวขึ้นรถแล้ว งัวขึ้นรถแล้ว ยกมือหิ้วหิ้วหิ้วดีใจ
เด็กน้อยผู้หญิง
เด็กน้อยผู้หญิงสี่คน
สี่คน ยกมือขึ้น
เออ ยกมือจังซี่เลยนี่
เอา
แต่ว่าอันดีใจซื่อๆ หิ้ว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 สิ
บาดนี้เอฟซีฟังนำกัน แล้วแปลเอานำกัน
นี่เด้อ
แปลเอานำกัน แปลซอยกันกับพ่ออุทิศเด้อจ้ะ
แต่ว่าพ่ออุทิศก็จักสิแปลงได้ไกว่าเห็นอยู่ท้องงัวจังซั่นล่ะ ความฝันพ่ออุทิศเด้อนี่ แต่ว่าอันผู้ดีใจนั่น พ่ออุทิศก็ดีใจเพราะว่าได้แล้ว
ได้งัว
ได้งัวแล้ว
เขามายกขึ้นใส่ให้เสยที่เขาเอาไปเลยว่าติ
คือยังพ่อรวย คือยังพ่ออาดจังซี่นะ จ้ะ มายกขึ้นซอยจังซี่นะ แต่ว่าแปลก แต่ว่ายกขึ้นแล้ว มีแต่ซุ่มมันกินเหล้ากินยา แต่ว่ามีคนยกซอยอยู่สามสี่คน ผู้ชายนำกัน ซุ่มพ่อรวย ซุ่ม
ยกงัวขึ้นซอยติ
ยกงัวขึ้นรถซอย
เอาที่แรกว่าเพิ่นเอาเป็ดให้ว่าติ
ที่แรกว่าเอาเป็ดให้
แต่เอาบ่บาดนี้เป็ด
เอาเป็ดให้ แต่ว่าเป็นยกเป็ด แต่ว่ามันเป็นงัว
โอ้
ยกเป็ดแล้วมันเป็นงัว
ยกเป็ดแต่เป็นงัวเด้อจ้ะเอฟซี
เป็นงัว
หมายความว่าจังใด
มันหมายความว่าจังได
เห็นเลขในท้องงัว
บาดนี้ยกงัวขึ้นรถแล้ว บาดงัวมันก็ งัวมันบ่มีแฮงนะ ว่าไง คือมันบ่มีแฮง มันอ่อน มันอ่อนเพลียงัว
จ้ะ
มันก็บ่อ้วนปานใดดอก ก็ยกขึ้น แต่งัวก็เป็นงัวแม่เด้ เป็นงัวแม่พร้อม พอดียกขึ้นแล้ว ยกขึ้นแล้วบาดนี้ ฝาท้ายก็บ่ปิดพร้อมเด้ อันมีเด็กน้อยอยู่ทางข้างนั่น เฮี้ยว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 จังซี่
ดีใจว่าติ
ก็บ่รู้คือกันแหละ จังสิดีใจ
หิ้วหิ้วว่าติ สี่คนอีกต่างหากแม่นบ่
สี่คนต่างหาก ผู้หญิงเบิด แต่กี้เป็นผู้ชายเด้ ที่พ่ออุทิศฝันว่า
ฝันว่าเทวดามาบอก เทวดาน้อยมาบอก
เขาบอกให้ 324 นั่น เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายเบิดอันนั้น อันนี้บ่แม่นว่าเทวดาเด้ อันนี้
เป็นเด็กน้อย
เด็กน้อยแต่ว่าเป็นผู้หญิง
เด็กน้อย
เฮ้ยๆ แต่ว่าบ่ใส่เสื้อเด้
เอ้า
บ่ใส่เสื้อ
ปาโต
ปาโต เป็นคือคนโบราณนี่
เป็นคือคนโบราณ
แต่ว่าปาโตมีแต่ผู้ดำๆ จังซี่นะ แต่ว่ามวย บ่แม่นเพิ่นบอกเลขข่อยบ่ ปู่มาบอกบ่
เอา FC ตีซอยกันเด้อวันนี้พ่ออุทิศตีว่าตัวใด
ผู้ที่ก็สิ ตีตัวนี้แล้วตีเลขอยู่ท้องงัวนี่เพราะเราบ่ตีตัวอื่น
เพิ่นให้เห็นแดงๆแล้วเนาะจ้ะเนาะ
มันเห็นนี่เดี๋ยวพอที่เขียนให้เบิ่ง
พออุทิศช่วงนี้ฝันเห็นเด็กน้อยดุจ้ะเด็กน้อยบ่อยครั้งแม่พิมพ์ก็เลยแปลกใจนี่ต้นกุมารทองแม่พิมพ์นี่ออกดอกเด้อค่ะ FC เบิ่งเด้อ ออกดอกหัวก็เห็นมื้อนี้เด้อจ้ะ คันต้นอันนี้ออกดอกยามใดบ่ธรรมดาคือกันเด้อจ้ะเป็นต้นกุมารทอง ตามที่เพิ่นตั้งชื่อนะแม่พิมพ์คิดว่าอยากได้แต่ว่า เห็นอยู่เฮือนป้าน่ะนะแต่ว่าบ่ได้ไปเอามาเด้อจ้ะ มาได้จังใดก็บ่รู้คือกัน บ่ทันได้ไปขอเพิ่นเพิ่นว่าโลกบ่ได้อีหยังสิล่ะแต่ว่ามาอยู่เฮือน ผัดเกิดอัศจรรย์มีขึ้นมาอีหลี ไปขอเมื่อปีกายนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เอาให้บ่ทันได้ขุดให้แต่ว่าจังใดมาเกิดอยู่เฮือนแม่พิมพ์ นี่ล่ะจ้ะ ออกดอกแปลกอยู่เด้ อันนี้ก็เป็นต้นถุงเงินเพิ่นมาแซมอยู่นำกันกับต้นถุงเงินจ้ะ ถุงเงินนี่ออกดอกเต็มเต็มนี่จ้ะ แต่ว่าอันนี้กุมารทองออกดอก มีงาเดียวนี่ล่ะมีแง่งเดียวแค่นี้ล่ะบ่ได้มีเหงามีหยังเลยจ้ะ แต่ว่าปีกายนี่ก็ออกแต่ว่าแต่เอ่ยปากไปขอแต่ว่าบ่ได้บ่ได้เลยค่ะ ป้าเพิ่นบ่ได้ขุดให้แต่ว่ามาได้จังใดก็บ่รู้อัศจรรย์อยู่เด้อจ้ะ ออกดอกแล้ว เด้อค่ะ ผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้เด้อจ้ะ ช่วงนี้ดอกไม้ออกดอกอ้อมเฮือนอ้อมซ่านเด้อค่ะ แต่ว่าเลขก็ถูกสุงวดนั่นล่ะเพราะอุทิศก็ฝันเห็นแต่เกี่ยวกับเทวดาเด็กน้อยอีหยัง งวนก็มาฝัน จ้ะออกดอกหลาย โชคให้มานำกันอีกเด้อค่ะงวดนี้16พฤษภาคม65จ้ะ
นี่แหละแม่พิมพ์ ผู้ที่ฝันนี่แหละฝันเห็นเลข เลขอยู่ท้องงัวนี่แม่พิมพ์
จ้ะ
641
งามคักเนาะเลขก็ได้
เนื้องวดมึงนึงนี่เด้นี่เห็นบ่นี่ งวดหนึงพอที่ฝัน324มันก็ถือ42แต่พอที่บ่ได้จับคู่ให้จังซี่พอที่ FC สิบ่เข้าใจนะนี่ที่เห็นบ่ ก็เลยพอที่ได้จับคู่เลยนี่41 64 61พอที่ซื้อ3คู่นี่
จ้ะ
กลับไปกลับ
แต่ว่าเลขรถคันที่ว่ายกงัวขึ้นกระบงให้เพิ่นเบิ่งหน่อยๆก็ได้ดอก
เลขรถ
เลขรถเดี๋ยวเพิ่นสิถาม
4360เนาะ4360เนาะแม่พิมพ์เนาะ
แล้วแต่เพิ่นสิเบิ่งเอา
เขียนทางใต้พี่ซะ
ทางใดก็ได้เลขรถแล้วก็เว้าสู่เพิ่นฟัง
เลขรถ 4
ที่ยกงัวขึ้นน่ะเด้อค่ะ
360
ยกงัวขึ้นรถคันนี้
ยกงัวขึ้นรถ
รถคันนี้ก็เป็นรถที่ว่านำโชค
นี่พอทิศ เพราะว่าอันพอทิศก็สิบ่เว้าเลขอันนี้เฮาอันนั่นก้อนแหละนะแม่พิมพ์เฮาลงไปแล้วนะเฮ้ออันเฮาลงไปแต่ช็อตของไอ้
พ่ออุทิศก็เลยบ่เว้าเรื่องเลขรถ แต่ว่าเป็นเว้าเป็นเอาอัน
เอา
เอางัว เห็นท้องงัวให้เนาะค่ะเนาะ
นี่แม่พิมพ์ นี่งวดหนึ่งพ่ออุทิศฝันเด้อนี่เด้อ นี่ได้ 324 จ้ะ มันก็ออก 24 บาดนี้พ่ออุทิศฝันเลยเห็นเลขอยู่ท้องงัวเด้อนี่เด้อ 641
จ้ะ
641 ละบาดนี้ ฝันบาดยกขึ้นรถคันนี้บาดแม่พิมพ์ ยกขึ้นรถทะเบียนรถคันนี้นี่ 4360 นี่
จ้ะ ก็อัศจรรย์อยู่เด้อจ้ะ เพราะว่าไป
ไปวัด ไอ้ ไปวัด วัด ไปสำนักสงฆ์โน่นสางไพรล่ะ
โน่นสางไพรที่เฮาไปทำบุญ ไปปูกระเบื้องซอยเพิ่น ไปซื้อกระเบื้อง
เพิ่นว่าสิปูกระเบื้อง เฮาก็เลยไปอัน จ้ะ สมทบซอยเพิ่น
เอาของไปร่วมสมทบ ไปซอยเงินซอยหยังเพิ่นนั่นล่ะจ้ะ
เฮาสิได้แข็งแกร่ง เฮาสิได้ถืกเลขหลายๆ
จังว่าพ่ออุทิศก็เลยมาได้
กลับมามาฝัน
ดีจ้ะ
กลับมามาฝัน
นี่ล่ะจ้ะ
มาฝัน หก เห็นเลขอยู่ท้องงัวเด้อแม่พิมพ์
จ้ะ
641 มานี่ มันสิแม่นคือว่า 324 น่ะ บ่ล่ะ บ่ฮู้จักเด้อ แต่ว่า จ้ะ กับพ่ออุทิศฝันก็เว้าสู่ฟัง พ่ออุทิศฝันก็เลยสู่ฟัง ก็เลยมาจับเป็น 641 เด้อแม่พิมพ์ 41
จ้ะ
64 61 เฮาก็ซื้อหมุนเอา คันเลขพ่ออุทิศก็หมุนเอาเด้อ
เลขพ่ออุทิศ FC นั้นจะออกแบบ
คันมันออกตัวตรงนี่ก็ถือว่าโชคไป
จ้ะ
คันมันออกสองตัวเฮาก็หมุนเอา ผู้ว่าบ่ได้ก็คือว่าบ่มัก
จ้ะ
คันพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์นี่ คันฝันก็คือจากเสียเจ้าของในจักหน่อย
จ้ะ
พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์เป็นคนเสียเจ้าของ
จ้ะ ให้มีโชคมีลาภนำพ่ออุทิศเด้อ
แต่ว่ามักคักเด้แม่พิมพ์นี่
พ่ออุทิศมักตัวใดคิดว่า
มักเบิดนี่ <laughs> มักเลยนี่
นี่ก็บ่ธรรมดา นี่ทางใต้นี่
นี่ อันนี้ก็เลข
บ่ธรรมดา
ปูให้ บ่แม่นล่ะ
ตรงกัน
มื้อนั้นเฮาไปออกไปหน้า มื้อนั้นงูแล่นตัดหน้า
งูแล่นตัดหน้าเด้อค่ะ มื้อนั้นก็ลงให้เบิ่งแล้วเด้อ
นั่นล่ะ FC เพราะว่า
ก่อนที่จะไปทำบุญเนาะ พ่ออุทิศเนาะ บัดนี้ไปทำบุญปู่บัดให้มา 60 ตัวเดียวกัน
06 มันเป็น 06 ของปู่ให้มา
จ้ะ 06
แต่ว่า
เลขรถมันตรงกันเด้กับพ่ออันเป็นอุปัฏฐากหั่น
มันตรงกัน อุปัฏฐาก
บัดนี้พ่อที่ผมมาฝันตัวนี้นี่
แต่ว่ามาฝันนี่ก็แปลกใจ แต่ว่ายกงัวขึ้นรถแล้ว เด็กน้อยบ่ใส่เสื้อผู้หญิงๆ
ดำ
ดำๆ เฮี้ยวเฮี้ยวยกมือ ไซโย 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 บ่ปากดิ เฮี้ยว
พากันยกมือติ
ดีใจ
จักสิว่าจังใด ตีซอยกันเด้อ FC เด้อ
อันนี้ความฝันก็คือแบบที่ว่า มื้อนึงมันก็ออกหยังนะ มันออก 642
จ้ะ
อันนี้พ่ออุทิศมาฝัน ฝันจังซี่ก็เว้าตามความฝันเด้อแม่พิมพ์เด้อ ผู้ใดบ่เชื่อก็แล้วแต่เพิ่น
จ้ะ
เฮาก็เชื่อในความฝันของเฮาอยู่แล้ว พ่ออุทิศเชื่อ จะเป็นคนเชื่อเจ้าของ
เชื่อเจ้าของแฮง
ๆ เชื่อคัก
เด็กน้อยกับผู้หญิงเนาะค่ะเนาะการทางหลังก็อย่าลืมตัดเด้อคันพออาทิตย์บ่จับให้ก็จับเอาเองก็ได้จะซื้อจัก
นี่แหละ 41 64คือเฮาหมุน
พอได้ฟัง
หกประตูเลยหมุนหกประตูเพราะอาทิตย์ไปหาลอตเตอรี่บ่ได้แม่นี่แม่มือนี่แม่
จ้า เอาคือสิบ่ได้
บ่ได้ จากได้สามตัวนี่ <laughs> บ่มีแม่
สุขให้มานำกันก็พออุทิศเด้อฝันดีก็สิได้ซะเนาะพออุทิศเนาะ
นี่ล่ะ ห่วย
ฝากจัดไปเลยค่ะ
บ่คันบ่ฝันมันก็บ่ฝันกระถาว่าเจ้าของสิฝันแตหลายมือแล้วก็บ่ฝันบัดนี้ไปวัดไปสำนักสงฆ์โน่นสร้างไผ่กลับมาก็เลยมาฝัน คือว่า อันปู่เพิ่นว่าให้เอามันว่าให้เอา
จ้ะให้เอาอย่าว่าบ่เอาปู่วะอย่าว่าบ่เอา
อย่าว่าบ่เอา นี่ล่ะนี่ล่ะก็เลยเอาเห็นบ่ก็เลยเอา บ่เอาบ่ได้ก็เอาไปเอาไปเอาไปสู้แม่พิมพ์กิน เอาไปเฮ็ดสู้แม่พิมพ์กินจังซี่แม่งัวแม่ว่าอ่านงัวตัวบักใหญ่สิมาให้จังได๋เขาว่า
เด็กน้อยยังใส่โยกกันอีกว่าติ
เออไส้โยนี่แปลกแต่ว่าไส้โยนี่มึงดูแม่พิมพ์
ดีใจนะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ FC มักกระจัดไปแต่ว่าเลขนั่นบ่มีหลายตัวเด้อจ้ะ
อย่าพอที่กับฝันแต่ซ้ำนี่ล่ะ
อยู่วัดโนนสร้างไผ่ก็มีซ้ำนี่ล่ะตัวเด็ดๆพออุทิศกับตัวเด็ดๆเลยจ้ะงวดนี้เด้อ แต่ว่าแม่พิมพ์นั่นบ่ฝันดอกสงสัยสิกินน้ำพออุทิศนี่ล่ะจ้ะ
ฝันคือว่าฝันต้องบ่ฝันก็บ่ว่าฝัน
ใกล้แล้ว ใกล้สิเลขออกแล้วจ้ะ
มาเด้อผู้ใดอยากบักม่วง
มีโศกมีลาภนำกันเนาะค่ะ
อยากบักม่วงอยากเคอร์ฟิวกินแล้วแก้เมื่อย
อยากโมอยากก็ละฟิวอยาก
ก็อุดหนุน
รีเอจี
ซอยพออาทิตย์แน่
ผู้ใดอุดหนุนซอยก็สิมีส่งไปให้กินจ้าบักม่วงกวนกล้วยตากเฮานั่นละเฮ็ดไว้หลายๆโศกให้หมานำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ
มัก
เขียวเสวยจ้ะ ฝากพี่น้อง ไก่โศกให้หมานำกันทุกคนเด้อค่ะงวดสิมานี่16พฤษภาคม65เนาะค่ะ แม่พิมพ์กับบ่มบักม่วงไว้ล่ะนี่เขียวเสวยทั้งนั้นเลยเด้อจ้ะ กวนฝาก FC นี่ละ ผู้ใดอุดหนุนคอลฟิวก็สิได้ส่งฝากกันกินเนาะค่ะเนาะม่วงเขียวเสวยสวานเด้อจ้ะเวลากวนหวานแต่ว่าอันที่ส่งไปนั่น เป็นบักม่วงอัน น้องแซงจ้ะมันจะเปรี้ยวหวานเด้อค่ะ งวด16พฤษภาคมจังได้ก็ต้องได้โชคแม่พิมพ์ว่าฝนแหล่มาละ
ตัวคือยังนี่
โชคให้มานำกันทุกคนเด้อค่ะเพราะอุทิศมั่นใจว่าอุทิศงวดนี้
นี่ล่ะแม่พิมพ์
คิดว่า
พอทิศบ่ 99% ทั้งถือ
จ้ะ แคปหน้าจอไปเด้อค่ะ
เพราะว่าส่วนมากขันเลขพอทิศเด้อขันฝันเห็นเป็นโตเลข อยากแม่นอยู่แต่ว่าขันฝันเห็นเป็นตีเป็นนั่น ว่าอิหยังก่อนถ้าว่าฝันไว้อันไหนให้ตีเอานี่มันสิบ่ปานใดอะนะ
จ้ะถ้าตีเอาเจ้าของจิบ่เชื่อ
เออบ่เสีย
แต่ว่าคันเป็นตัวเลขนี่แม่นโลด
คันเฮ็ดเป็นตัวนี่ คือบางหนึ่งเงินบ่3324มันก็เข้า
จ้ะ กับงวดที่ว่า 8
งวด 18ก็เข้า
18
งวดฝันว่าคนมาอิหยังก็มากินข้าวอยู่เฮียนหลายๆก็ออก 03 04ฟันทุ่งไปเลย
แม่น แต่งวด05แปลเอาแม่นบ่
05 เออกันนั่นล่ะ
58
มันก็เข้าอยู่แต่ว่าอันนี้เป็นโต
92ก็แปลเอา อาจจะให้มัก มั่นใจ
นี่เด้อ พ่ออุทิศสิซื้อ 641 แล้วก็สิจับ 41 64 61 กับพ่ออุทิศสิกลับเอาเด้อ
จ้า
ผู้บ่เชื่อก็บ่ต้องซื้อ พ่ออุทิศสิซื้อผู้เดียว
ทางใต้ก็เลขปู่นี่ก็อย่าลืมเลขรถ
ก็แม่พิมพ์นี่ล่ะ เลขปู่มันก็เข้ากัน พ่ออุทิศพร้อม มันเข้ากัน
เข้ากันจ้ะ
นี่ล่ะพ่ออุทิศฝัน
อาดลาดเลย นี่แต่สิรวยอย่างเดียวแล้วเฮา โชคมันๆ เด้อ
คันออกเลขตัวนี้ย่ำไหนมันมีแต่เลขโชคแหม
มีแต่เลขนำโชคหมดเลยอยู่หั่น 64 61 60 ได้เบิด เคยได้เงินแสนนำตลอดจ้ะ
งวดนี้ก็สิ
ไอ้ 360 ได้ฮอด 7-8 แสนเด้อค่ะ FC อย่าลืม 60 ก็อย่าถิ่ม อย่า อันนี้
หมู่บ้านนี่ หมู่บ้านใกล้ๆ ขี่ไปอัน ขี่ไปก็ยังอันกระรอกยังแล่นตัดหน้าอีกที่หมู่
หมู่บ้านขี่ 360 ไปทำบุญก็กระรอกแล่นตัดอีก
มื้อนั้นไปงูตัด
มื้อนั้น 360 ไปก็งูตัดหน้า
นี่ซ้ำนี่ล่ะ
แต่ว่าเขาทีมาฝันเขายกงัวขึ้นรถ อันรถคัน
เพิ่นเอาให้เด้อ เพิ่นเอาให้
360 นี่ แต่ว่าเห็นเลขเนาะ เห็นเลข
อยู่ท้องงัว
เห็นเลขอยู่ท้องงัวตัวนี้เด้อค่ะ
ท้องงัว FC 4641
แต่ว่าอันเลขรถเฮากับตัวนี้คือเก่า เอาให้โชคหมานร่ำรวยนำกันทุกคนเด้อค่ะ งวดสิมาเนาะพ่ออาทิตย์เนาะ
นี่ล่ะ
เฮงๆ ปังๆ ไว้นำกันจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ